ตอนนี้เราไปอยู่ตรงหน้าแปลงที่ดิน เก้า ไร่ สอง งาน สามสิบสาม ตารางวา อยู่ที่บ้านโศกมูลนาค อำเภอคอนสวรรค์นะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนหลักอย่างนี้เลย ติดถนนหลักอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เอ่อไปแค่เจ็ดกิโลก็ถึงตัวอำเภอ ตัวอำเภอคอนสวรรค์ของเรานะคะ อยู่ใกล้กับหน้าหมู่บ้านโศกมูลนาคของเราใกล้ๆนี่เองนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนหลักแล้วยังมีถนนซอยด้วย หน้ากว้างเป็นร้อยเลยค่ะทุกคน เก้า ไร่ สอง งาน สามสิบสาม ตารางวา เหมาะที่จะทำนา เหมาะที่จะทำบ้านสวนนะ เหมาะที่จะค้าขาย เหมาะที่จะ เลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะคะ เพราะทั้งหมด เก้า ไร่ สอง งาน สามสิบสาม ตารางวา ที่สำคัญนะคะ ทำเลดีๆแบบนี้นะ ราคาถูกมากด้วย ราคาเพียงแค่หลักแสน เราขายเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่น ต่อไร่เท่านั้นค่ะทุกคนนะคะ รีบจับจองกันเลย เพราะราคานี้เป็นราคาที่โคตรถูกมากๆเลยนะคะนะ แปลงที่ดินด้านหน้าเราจะอยู่ตรงนู้นนะคะอ่าอยู่ตรงนู้นไล่จาก เสาไฟฟ้าไปไล่จากตรงนู้นไปนะคะ ก็จะเป็นแปลงแปลงตรงกลางๆนะคะ แปลงที่ดินของเราจะอยู่ตรงกลางแปลงนะ ยาวลึกลงไปจนถึงวัวนะคะ จนถึงตรงที่วัวอยู่ตรงนั้นเลยค่ะทุกคน โอเคนะ ตรงนี้เป็นสภาพทางด้านข้างนะคะ ส่วนทางด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตค่ะ อันนี้เป็นแปลงด้านในของที่ดิน เก้า ไร่ สอง งาน สามสิบสาม ตารางวานะคะ ตรงใกล้ๆกับบ้านโศกมูลนาค อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิของเราเนาะ อ่า ที่ดินแปลงใหญ่หน้ากว้างเยอะ แล้วก็ทรงลึกแบบนี้นะ แล้วก็เหมาะสำหรับเลี้ยงสัตว์ เหมาะเหมาะสำหรับทำบ้านสวนทำนานะ แล้ว ที่ดินของเราเนี่ยนะคะ ที่สำคัญนะคะ บรรยากาศดีโล่ง แล้วสภาพแวดล้อมด้านข้าง สังเกตสภาพแวดล้อมด้านข้างนะ สวยมากค่ะ สภาพแวดล้อมด้านข้าง เป็นพื้นที่ดินแดงด้านข้าง หรือเพื่อนบ้านของเรานะคะ เขาก็จะอยู่แบบ อยู่แบบร่มรื่น แล้วก็บรรยากาศดีลมเย็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากซื้อไว้เก็งกำไร หรือคนที่อยากมีบ้านสวน คนที่อยากจะได้ที่ดินแปลงใหญ่ๆไว้เป็นของตัวเองนะคะ แถมยังใกล้ตัวเมืองอีกต่างหาก เพราะว่าห่างจากตัวตัวอำเภอของคอนสวรรค์เพียงแค่เจ็ดกิโล คุณก็ได้เข้าไปในชุมชนของคอนสวรรค์ เป็นทำเลที่ใกล้สถานที่ ใกล้แหล่งชุมชน เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะทำร้านอาหารหรือสวนอาหารก็ได้ค่ะ แปลงนี้นะคะ อันนี้เป็นสภาพพื้นที่ของที่ดินนะคะ ด้านหลังมีเลี้ยงวัวได้ด้วยนะคะ บรรยากาศดีปลอดโปร่งน่าอยู่มากเลยค่ะ นะคะ เก้าไร่สองงาน สามสิบสาม ตารางวา อยู่ใกล้บ้านโศกมูลนาค ของเรานี่เอง นะคะ ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้ทักมาได้เลยนะ ราคาหลักแสนเท่านั้นค่ะทุกคน